อยากได้รถคุณภาพวิ่งงานอนุมัติไวมาได้ที่ผมเลยครับ
ไม่ว่าจะตู้ทึบหรือว่ารถคอกหนูก็คัดคุณภาพให้ทุกคันค่ะ เพราะว่าเราตรวจสอบประวัติการเข้าศูนย์บริการให้คุณพี่ทุกคันเลยค่ะ รถคอกเสริมแหนบพร้อมใช้งานคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo 2.4 Entry ปี 2024 ราคาพิเศษเพียงแค่ 529,000 ผ่อนแค่เดือนละ 9,200 เท่านั้นค่ะ
Isuzu D-Max Spark 1.9S ราคา 459,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ
ตู้ทึบพร้อมใช้งานคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo 2.4 Entry ปี 2022 ราคาพิเศษเพียง 419,000 ผ่อนแค่เดือนละ 7,300 เท่านั้นค่ะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ
การันตีเลขไมล์แท้ 100%ครับผม แถมกล้องหน้ารถน้ำมันเต็มถังครับ
มาพร้อมกับไฟแนนซ์เซ็นถึงที่จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านยังไม่พอนะคะ รับไปเลยค่ะ ประกันภัยชั้น 1 และบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ
แถมประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โลจากควิกแมนครับผม
สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ออโต้วิลล่าสาขาลำลูกกา ติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ